อันนี้เพิ่มให้เขาอีกนิดนะ
ถ้ารวมอันนี้รวมสามองค์แปดได้ไหมครับ
อันนี้เพิ่มให้เขาอีกนิดนะ
พี่ไม่ขยับแล้วได้ไหม
อ่ะลองบอกมา
สามหมื่นแปด
ฮะฮะสี่ได้ไหม
ไม่ถึงสี่หมื่น เวลาได้พระนี่ได้มาไง ผมออกผมออกจากร้านไม่ได้เดี๋ยวพี่เล่นผมในร้านแน่เลย คุณเม้งคุณคุณจะล็อกประตูเลยเหรอ สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะจะมาเช่าพระหน้าร้านนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับบอกงี้แล้วกันหลังๆนะฮะคนส่งพระมาเยอะมากๆนะฮะไม่แน่ใจว่า feedback เนี่ย มาจาก TikTok หรือเปล่านะครับเห็นน้องๆบอกว่า TikTok ตอนนี้ก็มีคนติดตามเยอะขึ้น จากเมื่อก่อนเนี่ยประมาณ สี่ห้า แสนตอนนี้ทะลุไปเจ็ดแสนกว่าแล้วจะบอกเลยนะเร็วกว่า YouTube อีกไม่รู้เพราะอะไรนะครับใน TikTok เนี่ยก็จะมีคนส่งรูปมาผมดูทั้งคืนเลยเมื่อคืนเนี่ยดูถึงตีสี่โอ้โหตอนนี้ตื่นมายังเบลออยู่เลยนะครับพอตื่นมาก็ยังมาไล่เลียงดูอยู่ เรื่อยๆนะครับก็มีการนัดข้อพระมาดูที่ร้านบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เนี่ยวันนี้จะเข้ามากี่คนนะฮะและจะได้พระอะไรบ้าง เดี๋ยวไปรอรับชมกันครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเล่นมาดี
ก็ คุณพี่เขาเอาพระมาปล่อย จริงๆเอามาปล่อยสามองค์เลยไหม
จริงๆตั้งใจสองนะแต่ว่า
ครับ
เจ้าของไม่อนุญาตเจ้าของไม่อนุญาต
อ๋ออีกองค์อีกองค์หนึ่ง
องค์ท็อปตัวนี้เจ้าของไม่อนุญาต
ผมสรุปแล้วกันคือตอนแรกอ่ะพี่เขามาคุยก่อน คือพระเนี่ยเขามีสามองค์นะฮะจริงๆมาจะมาปล่อยสองแต่ว่าสององค์เนี่ยให้ลูกไปแล้วก็เลยเมื่อกี้ลองโทรไปคุยกับลูกดูเหมือนเหมือนคุณลูกเขายังจะเก็บไว้ก่อน
อืม
ก็ต้องให้สิทธิ์เขา นะครับ
ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถึงช้าเร็วๆก็ต้องมาที่นี่อยู่ดี
ก็เอา จริงไหมครับพี่
จริงอยู่แล้วล่ะเพราะว่า
พี่เอางั้นเลยเหรอเอายัง
เตียน อ่าเป็นเตียนเป็นเตียนเป็นเตียนอยู่ในใจแล้ว
เอามาแล้วพี่โทรมาแล้วเอาแล้ว เผื่อจะใจอ่อนนะโทรบอกว่าคุณพ่อปล่อยแล้วก็ได้ค่ะ
มามิงว่าไงลูก ยัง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 
คือพี่เขาพระมาปล่อยทั้งหมดสามองค์เนอะก็จะมีสององค์ที่พี่เขายังเก็บไว้อยู่นะครับเดี๋ยวยังไงผมอาจจะเช่าพระองค์นี้พี่เขาแต่ต้องดูราคาก่อนว่าราคาเนี่ยจะเท่าไหร่ก็องค์นี้นะครับที่ที่เจรจากับพี่เขานะครับเป็นพระปิดตานะฮะนะ เนื้อใบลาน
ติดที่ติดที่สามองค์นี้ติดที่สามครับ
คือพี่ก็บอกองค์นี้เขาก็มีการแบบเอาไปส่งประกวดหรืออะไรเนอะ
ได้ที่สามครับ
แต่ แต่ด้วยความที่พระองค์เนี่ยอย่างที่บอกว่าพี่เขาไปแปะทองเองแปะทองแบบปิดทองเองแล้วก็มีเม็ดข้าวสารอะไรทุกอย่างพี่ใส่ไปอยู่ในนี้เนาะก็เหมือนเป็นเม็ดที่พี่มองว่าเป็นเม็ดศักดิ์สิทธิ์แหละแล้วก็มาไว้ในองค์พระสภาพเนี่ยถ้าผมไปปล่อยปล่อยอยู่องค์วันสี่หมื่นกว่าพระเนี่ยถ้าไปปิดทองปุ๊บสภาพเขาเสียต้องบอกตรงๆเลยถ้าซื้อเข้าเนี่ยถ้าไม่ข้ามสี่หมื่นพี่จะปล่อยไหมเอาพี่เลย
อืม
เพราะพระพี่ บอกเลยสภาพนี้ผมเปิดสูงไม่ได้เพราะพระเขามีแปะทองมาด้วย
ก็อยากให้คุณนั่นดีกว่าผมคือ
ถ้า
คือชอบเพื่อเรา
ถ้าผมบอกราคาไปพี่ไม่ขยับแล้วได้ไหมอะ
อ่าอ่า อ่าลองบอกมา
สามหมื่นแปด
ฮะฮะ
ไม่ถึงสี่หมื่นเนี่ย
สี่ได้ไหม
นี่ไงพี่เพิ่งบอกเมื่อกี้พี่ไม่ขยับได้ไหมพี่ขยับเลยผมก็ไม่โกหกนะไม่ได้ปิดบังราคาที่ผมจะขายด้วยนะแต่ผมมองว่าผมอธิบาย
เอางี้บอกสี่เก้าแล้วกันสามเก้าจบ
สามหมื่นเก้า
อืมจบ
ได้นะ
อืม
ได้นะคือไม่ได้แบบราคาไม่ได้แบบสูงเวอร์กลางๆผมมีมุมได้เพราะผมปล่อยสี่หมื่นกว่า
เพราะคือไว้ใจชอบ
ได้ครับ
ตาม
ก็แจ้งตามตรงเลยพี่เพราะจริงๆเนี่ย
FC
ถ้าสภาพดีๆนะเขาจะปล่อยได้องค์หนึ่งถ้าไม่ไม่มีแปะทองนะห้าหกหมื่นขึ้นไปอีก
เดี๋ยวถามนิดนึงอย่างพระติดประกวดมารางวัลเนี่ยจะต่างกับพระทั่วไปไหม
จะมีดีกรีที่ดีกว่า
ใช่ฮะ
แต่ข้อเสียคือพระตอนส่งประกวดพี่ไม่มีทองแปะไง
ใช่ถูกต้อง
แต่พอส่งประกวดเสร็จปุ๊บพี่เอาทองไปแปะปุ๊บเนี่ย มันไม่เหมือนองค์เดิมละพี่เอาสามหมื่นเก้านะฮะก็จบไปพี่เขาแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมโอนตังค์ให้พี่นะฮะเรียบร้อยนะพี่ได้รับเงินโอเคครับก็ขอบคุณมากครับก็เดี๋ยวถ้ามีพระอะไรก็ติดต่อมาแล้วกันหรือ
ครับผม
walk in เข้ามา
แน่นอน
ชัวร์นะพี่
โถ่อยู่แล้วแต่จะกลับมาอีกแน่นอน
ได้ครับพี่เอาพระมาปล่อยไปครับพี่ เอาพระมาปล่อยไปฮะ
ให้ช่วยดูหน่อยครับเฟซ
โอ้โหพี่ เราจะรับแค่บางอย่างหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่คูณหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดอะไรพวกนี้พอได้อยู่อันนี้ได้จากบ้านไหนมาครับพี่
บ้านผมเอง
อ๋อนึกว่าไปไปยกมาเลย
ไม่ใช่ของพ่อเก็บสะสมไว้
แซวเล่น แซวเล่นยกมาจากบ้าน
หมอเลยคุณเอไม่เล่น
ใช่ครับแต่ไม่ใช่บ้านพี่ใช่ไหม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อนบอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
บ้านผมเนี่ย
อ๋อบ้านพี่โอเคครับแซวแซวเล่นนะพี่
บ้านผมนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โมโหผมอีกเดี๋ยวพี่ไม่โกรธนะ
ครับผม
ไม่โกรธหรอกก็ช่วยเช่าหน่อยแค่นี้เองพอ
ไม่กดไม่กด ครับ
ฮะ
ไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดไม่ไม่เป็นไรครับมาดูเฉย
ไม่เช่าก็ได้นะโอ้โห อืมเริ่มเริ่มเปิดแมสแล้ว เดี๋ยวกลัวพี่ ผมออกผมออกจากร้านไม่ได้เดี๋ยวพี่เล่นผมในร้านแน่เลย
โอ้โหผมจะออกจากร้านไม่ได้หรอกเอ๊ะ
โอ้ยไม่ไม่ไม่พี่ไม่มีนะผมมีแค่นั้นน่ะ น่ะคนเดินเปิดประตูน่ะ คุณเม้งคุณทำคุณจะล็อกประตูเลยเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะพี่เขาผิดตรงไหนคืออย่างพวกนี้เป็นพระที่บางทีบางอย่างเขาจะไม่เล่นกันนะพี่แต่ถามว่าแท้ไหมแท้แหละ นะฮะ
อืม
แต่ว่าหลักๆถ้าพี่ติดตามผมผมจะมีพระสายที่ผมเช่าอยู่ประจำไว้ข้างหน้า
ได้ได้
ดีกว่าเนาะครั้งหน้าเดี๋ยวพี่เอามาเต็มเลยยกมาเลย
เดี๋ยวยกมาให้ดูเลย
ยกจากบ้านคนอื่นมา
บ้านตัวเองบ้านตัวเอง
เอาบ้านตัวเองอ๋อครั้งหน้ายกมาใหม่เอามาเยอะๆ เอามาทั้งบ้านเลยพี่เวลาได้พระนี่ได้มาไง
อืม ไม่มีของพ่อเก็บไว้นานแล้ว
อ๋อ
ก็เอ้ยเอามาดูให้น้องบอกมาดูพระเป็น
อืมน้องก็เลยบอกอุ้ยมีราคา เขาว่ากัน
เอาวะอืม
แต่เขาเนี่ยใครไม่รู้หาไม่เจอทีแซวเล่นนะแซวเล่น
ไม่รู้
ก็ถือว่ามาพูดคุยแล้วกันพี่เนาะ
ครับแล้วนี่นี่นี่ของแท้แน่นอน
นี่เนี่ยของแท้ นี่ของแท้อันนี้เขาซื้อกันนะพี่เชื่อไหม
เหรอ
มีคนซื้อคนที่เขาเล่นแบงก์เก่าเนี่ยเขามองว่าพวกนี้มันเป็นแบงก์ที่มีมีตำหนิ อันนี้เขาเล่นกันใบนี้อาจจะมีมูลค่าแพงขึ้นมาอีกแต่ไม่รู้เท่าไหร่ต้องให้คนที่เล่นแบงก์เก่าเขาเขาตีราคาเอาเนี่ยจริงๆมันเป็น ขั้นตอนของแบงก์ที่เขาตัด เอางี้ไหมพี่เดี๋ยวผมตัดให้มันตรงได้ไหมผมมีกรรไกรอยู่ เอาไหม ผมวัดให้พี่พี่บอกอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับกู แซวเล่นนะพี่ขอบคุณมากครับพี่
ได้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
พี่ยิ้มแล้วยิ้ม กวนจริงเลยวะ
ไม่ไม่เป็นไรครับ
พวกกันไม่เล่นกันนะ
ครับ
แต่คนหน้าร้านนะทำได้เดินไปเดินมาเนี่ย ฝากด้วย
จัดเลย จัดเลย
เฮ้ยเอาแล้ว ครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วเอาตีพี่ เฮ้ยโอ้พักแล้วฮะ สวัสดีครับอ้าวคุณพี่เคยมารอบนึงเหรอ
เคยมาครับแต่จริงๆแล้วสาระสำคัญไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องพระหรอกวันเนี้ย จริงๆแล้วสาระสำคัญอยากมาเจอตัว
ครับ อ๋อครับได้ครับ
อยากมาเจอตัวเป็นๆใช่ใช่
บางอย่างผมไม่ได้เช่านะอันนี้พี่ทราบ
ครับครับ
คืออย่างเงี้ยอย่างให้ดูอันนี้ผมผมดูเบื้องต้นนะ
ฮะ
ล็อกเก็ตอันเนี้ยอาจจะยังอาจจะไม่ทันหลวงปู่นะอาจจะมีการทำขึ้นมาใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่อยู่ในสารระบบอันนี้เหรียญพัดยศปีหนึ่งหกนะฮะอันนี้เป็นเนื้อเงินเนาะอันนี้อาจจะยังยังไม่แท้นะพี่อันนี้ผมขออนุญาตพี่พูดตรงๆนะครับ
ครับ ครับครับ ครับผม ครับผม อ๋อโอเคครับ
ครับผมอันนี้หลวงพ่อเดิมเนาะ
ครับผม
คืออ่ะอย่างเงี้ยอันนี้หลวงพ่อกัน
ครับ
อันนี้เบื้องต้นเขายังดูจากพื้นฐานเนาะก็ยังยังดูไม่ไม่ดูไม่ดูไม่ดีเนาะ
ฮะฮะเข้าใจครับ ครับผม
ส่วนหลวงพ่อกวยเนี่ยรูปเนี่ยเขาเล่นพอชอบเลยคือท่านบอกว่ามีรูปท่านก็เหมือนมีท่าน
ฮะ ครับ ฮะ
ติดตัวอยู่ด้วยเลยคือหลวงพ่อกวยท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆฮะมาก
ผมก็ไม่ค่อยได้เป็นพระเท่าไหร่ครับคุณเอ็มผมทำงานไฟฟ้าผมก็จะน้องที่อยู่ทำงานน่ะเขาก็ชอบห้ามให้ผมเช่าผมก็ช่วยๆเขาไปนั่นแหละ
หลวงปู่โต๊ะไม่ค่อยดีเนาะ
มีแค่นี้ครับเพราะว่าพอดีเตรียมอันนี้ให้คุณเอ็มด้วย โทษทีโทษทีเพราะว่าอันนี้ผมใช้
อันนี้มาฝาก
อันนี้ซุปเปอร์ฟาโทษทีครับ
อ๋อครับ
ไม่ใช่น้ำมันพายนะครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่น้ำมันอันนี้ไว้สำหรับเวลามีอาการไอหรือมีอาการรู้สึก
คือ
อ๋อ
ผสมน้ำอุ่นผมผมผมใช้ประจำ
อ๋อครับ
แต่นี่กำลังจะไปรวบรวมเพื่อนๆมาอยู่ <laughs> มี
ได้ครับยังไงมี
มีโทรมีโทรหลังไมค์มาอยู่
มีอะไรลองเอาเข้ามาดูได้ครับแต่แต่ชุดนี้ถ้ายังยังยังไม่ได้เช่าต้องขออภัย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสครับ
ครับ ได้ครับ
ฮะ
เรียบร้อยนะครับบางบางทีเนี่ยพี่เขาพระมาบางอย่างก็ไม่ได้เช่ากันเนาะบางอย่างก็มีการเช่ากันก็จะเป็นเรื่องปกติเลยนะต้องขอบคุณพี่ที่แวะเวียนมาขอบคุณครับขอบคุณครับครับผม
ครับ ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอาพระมาปล่อยใช่ไหมครับ ขออนุญาตนะครับ
เอาเลยครับ ดีคุณพ่อเพิ่งไปเจอมา
อ๋อ
เก็บกันฮะ
คือคือเก็บไว้นานแล้ว อืมแท้นะครับ องค์นี้เป็น สมเด็จหลังข้าวสารดำอันนี้ก็แท้นะครับแต่อันเนี้ยเขาไปเคลือบแลกมาอาจจะแบบอาจจะเป็นเนื้อผงธรรมดาพอไปเคลือบแลกปุ๊บเนี่ยสีมันเลยเป็นสีออกเหลืองๆนิดนึง ปิดตานะฮะนะเนื้อใบลานองค์นี้ก็แท้ครับกีบบัวใหญ่ แท้ครับพี่แท้สี่องค์เลยฮะ อย่างเงี้ยกีบบัวใหญ่ซื้อเข้าอยู่ประมาณหมื่นบวกลบเพราะพระเนี่ยเขาปล่อยมาหมื่นต้นๆถ้ามีคราบน้ำมนต์เนี่ยพี่ปล่อยอยู่หมื่นหนึ่งหมื่นสองแล้วแต่แต่ถ้าอย่างเงี้ยซื้อให้องค์ละหมื่นยานุเล็กเนี่ยถ้าถ้าเป็นเนื้อดำเนี่ยก็จะมีราคาซื้อเข้าอยู่องค์หนึ่งประมาณสองหมื่น สองหมื่นหน่อยๆองค์นี้อยู่ประมาณสองหมื่นห้าถ้ารวมกันมันจะได้สามหมื่นห้าเนอะเมื่อกี้ตีสองสามหมื่นสามหมื่นห้าสามหมื่นห้าถ้าองค์นี้ได้สามหมื่นห้าเนี่ยมันก็จะเป็นอยู่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดหมื่นสามองค์เนี้ยนะครับแต่พี่ลองดูเนาะ ส่วนองค์นี้เคลือบแลกมา ก็น่าจะซื้อไม่ข้ามหมื่นพระเนี่ย ถ้าไม่มีแลกปล่อยได้องค์ละหมื่นหน่อยๆถ้าอย่างนี้ซื้อหลักพันต้องดูว่าจะปล่อยไหม หรือจะปล่อยแค่นี้ก็ได้เพราะอันเนี้ยอันเนี้ยซื้อให้ให้ราคาที่เอ่อตามองค์เลยทีละองค์
ถ้ารวมอันนี้รวมสามองค์แปดได้ไหมครับ
คือองค์นี้มันไม่ถึงหมื่นอยู่แล้วไงและตอนนี้องค์เนี้ยแต่ละองค์อ่ะตีราคาให้เป็นองค์ถ้าปกติเราไปที่อื่นนะเขาจะแบบหมดนี่ห้าหมื่นได้ไหม
อืม
มันก็จะเหมือนเป็นการเหมาเนาะแต่ของผมเนี่ยให้เป็นองค์เลยเพราะฉะนั้นพอถูเฉลี่ยมามันจะเป็นองค์เลยมันจะไม่ไม่ใช่เป็นการว่า หมดนี่เท่านี้แล้วขอเพิ่ม นะฮะมันจะต่างกันนิดนึงแต่ถ้าแบบ
อันนี้เจ็ดอันนี้เท่าไหร่นะครับ
อันนี้ซื้ออยู่ เจ็ดหมื่นห้าทั้งหมดนะ เท่านี้ เพราะว่าราคามันจะมีราคาที่ซื้อขายกันอยู่แหละ นะฮะก็ตรงเนี้ย เหมือนน้องต้องให้พี่อะมีกำไรบ้างไง
ตรงนี้เดี๋ยวผมมีอีกชุดหนึ่งให้ดู
อ๋อมีชุดด้วยเหรอฮะเอาชุดนี้จบก่อนก็ได้ครับเพราะผมเห็นคุณพ่อถือแล้วฮะ ถือกล่องเหล็กมาอยู่สองกล่องนะฮะก็รอลุ้นอยู่ว่าคุณพ่อหยิบขึ้นมา เจ็ดหมื่นห้าเนาะ
ได้ครับ
อ่ะโอเคครับขอบคุณมากครับน้องขอบคุณคุณพ่อครับอ่ะผมไปกล่องนึงก่อนนะ
อันนี้อันนี้จะมีทางองค์ที่ไม่แน่ใจด้วย
อันนี้ผมไม่แน่ใจนิดเดียว
ว่าใช่หรือเปล่า
ใช่ของปู่ไหม
ใช่ของหลวงปู่โต๊ะ
อันนี้ของหลวงปู่โตครับสมเด็จพุทโธ หลังยันเถาะรุ่นนี้ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับใช่ครับมีอีกไหมครับคุณพ่อ ผมว่าเป็นผมนะผมเปิดทั้งกล่องเลยเนี่ย อ่ะคุณพ่อเขาเปิดมาทั้งกล่องแล้วนะเดี๋ยวผมหยิบกล่องขึ้นมาเลยแล้วกัน
อันนี้มันไม่ทัน
อืมองค์นี้ไม่ทันนะคุณพ่อ
พิธีใหญ่มากร้อยแปด
อืมแต่นี่เป็นทองคำนี่
เป็นทองคำ
อืม อันนี้ปลดหนี้ ยันนะเนื้อเกสร สวยๆสองแสนสามแสน
ครับ อันนี้สวย
ต้องจ่ายตังค์เลยโอ้โหคุณพ่อย้ำกันเลยอันนี้สวยคืออย่างนี้คุณพ่อครับถ้าถ้าเราดูข้างหลังเนอะ มันจะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งอ่ะน่าจะเป็นเส้นแบบ น่าจะลานขึ้นมาแบบยาวขึ้นมากินถึงข้างบนเนี่ยคุณพ่อลองดู
ครับเห็น
ฮะเห็นฮะ
เห็นไหมฮะ
อันนี้
คือคือองค์เนี้ยหลังเขาไม่ชัดอันนี้คุณพ่อมีราคาไหมครับ
ครับ
ไม่รู้เลยครับ
มาตามเขา
เอาแล้ว
ไม่ได้ คือไม่ได้ติดตามราคา
ผม ผมกดดันอีกแล้วอ่ะผมวางไว้ก่อนแล้วกันองค์นี้เป็นจัมโบ้สองกับปลดหนี้นะเนื้อใบลานนะฮะ
ใจ
ก็มีสององค์อันนี้เป็นคะแนนคะแนนปีหนึ่งศูนย์
ครับ
อันนี้เป็นปิดตาเนื้อตะกั่วนะฮะปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับ อันนี้เป็นปกมะขามของหลวงปู่โต๊ะ นะครับ ส่วนอันนี้เป็นจัมโบ้สองอันนี้มันปิดทองคือปิดทองในยุคนี้ค่อนข้างเล่นยากนิดนึงเพราะว่าคนยุคใหม่ๆเนี่ยชอบเอาพระ ไปปิดทองเองแล้วก็เอามาขายเป็นปิดทองกรรมการ
ไม่
คือปิดทองเก่าอะทองมันจะตึงคุณพ่อแต่เนี่ยในสมัยก่อนนะอาจจะเป็นแบบเอามาปิดทองกันเองก็เป็นไปได้แต่ถามว่าแท้ไหมเป็นพระแท้แหละแต่อาจจะปิดทองเองนะครับเนี่ยแหละอย่างเงี้ยควรที่จะบูชาเอง เพราะว่าไปปล่อยแล้วไม่ไม่ได้ราคา
พูดเหมือนใจคิด
โอ้โหคุณพ่อจริงนะ
คืออันนี้อันนี้ตั้งใจเอามาให้ดูเฉยๆ
จริง คือให้ดู
เดี๋ยวผมดูทีละองค์ก่อนนะฮะ นี่ครับองค์เนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูบางองค์มันก็จะมีร่องรอยนิดหน่อยเนาะเห็นไหมพี่
ครับ
เห็นไหมพี่คุณพ่อเห็นไหมฮะน้องเห็นไหม คือพระเนี่ยถ้าฟอร์มเต็มๆผิวตึงๆไม่ลานเลยราคาดีนะแต่บางองค์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพอพระมันมีร่องรอยเนี่ยเวลาเราไปปล่อยเนี่ยเราต้องให้ลูกค้าดูด้วยเพราะว่าเราเราเราปล่อยพระลูกค้าจะเห็นร่องรอยละเอียดทุกอย่างเวลาเขาดูปุ๊บเขาก็จะบอกเอ้พระตรงนี้ตัวอะไรเราก็ต้องบอกเขาอาจจะมีเนื้อปั๊มมาไม่เต็มบ้างเป็นเรื่องปกติเลยนะครับแต่ไม่ได้ผิดที่คุณพ่อนะ คือพระเนี่ยเขาสร้างมามีสวยกับไม่สวยเนอะเมื่อก่อนเขาไม่ได้มองเรื่องความสวยงามหรอกเขามองเรื่องพุทธคุณ
ใช่
แต่ปัจจุบันเนี่ยความสวยมันมีผลต่อราคาด้วยครับ ถ้าสภาพดีๆเนี่ยเช่าได้องค์หนึ่งแสนกว่าเลย แต่ถ้าอย่างเงี้ยผมซื้อให้แสนหนึ่ง คุณพ่อนิ่งเลย ยังไม่พอใจเหรอคุณพ่อคุณพ่อมีราคาไหมฮะ แจ้งได้ฮะ
เดี๋ยวลองลองลองดูก่อน
ได้เต็มที่เท่าไหร่องค์นี้
ถ้าผมซื้อนะถ้าปล่อยพร้อมทองอะผมว่ากำลังดีผมจิ้มให้แล้วกัน คุณพ่อตามไม่ทันผมก็ไม่ทันเหมือนกัน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันนี่นะฮะชุดนี้นะถ้านี้ตีสักวันสิบห้าแสนห้า สามแสนสี่หมื่นสามพันบวกกับชุดนี้เนี่ยเมื่อกี้เจ็ดหมื่นเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าบวกกับเจ็ดหมื่นห้าสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ยังไม่รวมองค์นี้นะยังไม่รวมองค์นี้นะ อันนี้คุณพ่อปล่อยเท่าไหร่ฮะ
ไม่รู้ราคา
สมเด็จพุทโธยันเถาะนะพระเล่นกันตั้งแต่หมื่นบวกลบ นะครับอ่ะผมบอกก่อนนะรุ่นนี้ปีศูนย์เจ็ดก็จริงแต่ราคาอยู่หมื่นบวกลบผมปล่อยองค์หนึ่งหมื่นสองหมื่นสามแล้วแต่สภาพแต่องค์นี้เขามีทองไง ถ้าตองทองตีสักหมื่นห้าหมื่นห้าบวกพระหมื่นสองมันก็อยู่มัน สองหมื่นเจ็ดพัน
ถ้าอย่างนี้ตาก็จะเอาองค์นี้เก็บไปใช้เพราะตัวเองเป็นคนชอบพระผง
ครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าถูกหรือแพงนะแต่ที่ชอบคือ
ครับ
คุณชัดเจนนะอย่างบอกก็รู้ว่าเป็นคนหนุ่มที่ชัดเจนอย่างตีราคาทองก็ไม่ใช่ว่าอุ้ยทองนี้ผมให้คุณแค่สามพัน
ไม่ ไม่ใช่
นะมันไม่ใช่อ่ะนะ
ทองไปทำใหม่เกินกว่าที่ผมบอกอีกไปทำใหม่เกินหมื่นห้าแต่ว่าผมพยายามตีราคาเป็นทองที่มือสองแต่ไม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 ่ช้ำไม่ขุ่นถ้าน้องเอามาปล่อยคุณพ่อไม่อยู่ก็อาจอาจจะเช่าแต่อาจจะบอกว่าให้น้องอ่ะเอาพระคุณพ่อมาเพิ่ม
อ่า อ่า เข้าใจ
แต่วันนี้มากับคุณพ่อเนี่ยอาจจะทำอะไรมากไม่ได้ไง เดี๋ยววันไหนมาคนเดียวอาจจะโทรคุยกันสองคนคุณพ่อรีบรีบปิดเกมเลย แต่ผมจิ้มให้ดูตัวเลขทั้งหมดนะมันอยู่ที่สี่หนึ่งแปดเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวเลขที่อย่างน้องเองอ่ะน่าจะ happy กับสิ่งที่คุณพ่อให้มาในวันนี้
อันนี้เพิ่มให้เขาอีกนิดนะ
ถ้ารวมอันนี้รวมสามองค์แปดได้ไหมครับ
อันนี้เพิ่มให้เขาอีกนิดนะ
สี่แสนสองทั้งหมด อ่ะผมซื้อสี่แสนสองนะและอันนี้คุณพ่อสองนี้คุณพ่อเก็บไว้ อ่ะโอเคนะครับอ่ะจบสี่แสนสองนะครับขอบพระคุณคุณพ่อมากครับขอบคุณน้องด้วยนะครับขอบคุณครับ โหพี่
อันนี้ก่อนของฝากจากมหาชัยกันที่ทำขาย ให้คุณเม้งชุดหนึ่งของเอ็มชุดหนึ่ง
อ๋อ เอามากครับ คุณเม้งเลยเนี่ยน้ำเงี้ยวอ๋อนี่ทำเองเหรอฮะ
ครับ
โหขอบพระคุณครับพี่อ๋อนี่นะพี่เขา หามี น้ำจิตน้ำใจที่งดงามมากๆนะครับก็มาหาก็ติด ไม้ติดมือมาให้นะครับขอบคุณมากนะครับพี่ครับขอบคุณครับ
อันนี้ส่งไลน์มาให้ดูแล้ว
อ๋อได้ครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมนะฮะปิดตามหาเสน่ห์นะฮะ
ครับ
เป็นเนื้อยุคต้นเนาะที่พี่คิดไว้ว่าเอ้ยราคาเนี่ยหมายว่าผมซื้อแน่นอนเท่าไหร่พี่
ดูดูสภาพกันแล้วกันว่ามันมันยังไงมันแตกมันหักไปไหม
กลัวแกะมาแล้วมันจะหักตอนแกะเลยพี่
ไม่เป็นไร
คือมันจะมีเนื้อยุคต้นกับเนื้อน้ำมันนะฮะ อ่าถ้ายุคต้นเนี่ยราคาเขาจะถูกกว่าเนื้อน้ำมันนะครับ
อืม
ถ้าคมๆเนื้อน้ำมันเนี่ยปล่อยได้ทะลุ อาจจะเป็นห้าหมื่นขึ้นไปเลย นะฮะบางองค์ผมปล่อยเป็นแสนนะแต่ต้องเป็นเนื้อน้ำมันนิยมองค์เนี้ยเป็นเนื้อยุคต้นซึ่งเนี่ยตอนนี้ผมก็อัดภาพรวมให้ดูอยู่
สี่ไหวไหม
องค์เนี้ยถ้าสามหมื่นผมจ่ายเงินพี่เลย
เหรอสามห้าไหวไหม
โอ้พี่ ถ้าแจ้งราคาตรงๆเลย ถ้าสามหมื่นได้เนี่ยจบเลยนะ
สามสองอ่ะ
อ่ะพี่เอาสามสองใช่ไหมอ่ะผมจบให้พี่นะ
เออ
ต้องบอกบอกจริงว่าพี่มีน้ำใจเอาของมาให้ผมนะไม่รู้จะได้เช่ากันหรือเปล่าเลยยื่นของให้ก่อนแล้วอะเกรงใจเลยพี่โอ้โหอ่ะเดี๋ยวผมจบให้พี่เขาสามหมื่นสองนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นี่ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับหมดไปอีกหนึ่งวันนะครับในการเช่าพระของผมที่ร้านนะครับก็ใครมีพระเครื่องนะครับสามารถเดินทางมาที่โครงการเดอะปิติสนะฮะชื่อร้านพระเครื่องเอ็มหัตถ์เทพนะครับก็เปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์หยุดแค่หนึ่งวันนะฮะเปิดตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึงหกโมงเย็นก็เดินทางมาได้เลยนะครับก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะต้องลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมฝากกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์แล้วก็เพื่อนๆพี่ชาว TikTok นะฮะอย่าลืมกดติดตามผมไปเรื่อยๆด้วยนะครับตอนนี้ก็ยอดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะฮะวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพลาไปก่อนแล้วกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม